แล้วในที่สุด
ครับ
มารวยได้ยังไงเนี่ย
การซื้อขายผ่านทางออนไลน์เนี่ยเริ่มมา
อ่า
เราก็เลยได้เข้าไปศึกษา
เหมือนให้ความรู้เนี่ยเป็นวิทยาทานด้วย
ใช่ครับ
คือยังไงคะเผยแพร่สอนอะไรยังไง
ก็สอนเรื่องออนไลน์ครับ ก็เอาสิ่งที่เขาเล่นอยู่แล้วเนี่ยแหละ แต่ทำยังไงให้เขาเล่นแล้วรวย ก็พยายามจะถ่ายทอดเรื่องนี้ให้
เดี๋ยวเขามาแข่งเราอะ
จริงๆ คนไทยรวยเยอะๆ เป็นเรื่องที่ดีนะ
ใช้ชีวิตฟุ้งเฟ้อครับเข้าช็อปแบรนด์เนมโรเล็กปาเต้กระเป๋าหลุยเราเห็นแค่ว่าเพื่อนเราถือเพื่อนเราใส่ต้องมีอ่ะต้องได้การขายของออนไลน์มันเป็นธุรกิจที่ไม่มีต้นทุนลงทุน0 บาทนะครับก็เลยมาเจอโรงเรียน The iCon ที่นี่สอนเราแบบเขาเรียกว่าจับมือทำนับ1นับ2นับ3กับเราไปเรื่อยๆค่อยๆพัฒนาตัวเราเองออนไลน์มันคือทางรอดแล้วครับมันไม่ใช่ทางเลือกสำหรับพวกคุณละ
คุณวินอายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
37 ปีครับ
สร้างยอดขาย
142 ล้านครับ
ภายในเวลา
3 ปีครับ
เป็นลูกชายคนเล็กไม่ได้เกิดมาในครอบครัวที่ร่ำรวยครับหาเช้ากินค่ำอยู่ในห้องเช่าอ่ะแม่ผมเนี่ยขายขนมตื่นมาแต่เช้าเลยมานั่งทำขนมเพื่อที่จะเอาขนมเนี่ยไปขายตามสะพานลอยเราก็จะเห็นแม่ลำบากมาตั้งแต่แรกแล้วทำงานหนักมากครับมีมือถือเครื่องเดียวแล้วเราก็สามารถทำออนไลน์ได้ผมก็เลยไปเรียนรู้ออนไลน์วิธีการที่ทำตั้งแต่เรื่องของการทำเพจการยิง ad โฆษณาการคุยกับลูกค้า
อายุเท่าไหร่ครับ
29ครับพี่
29 ปีเท่านั้นเองนะครับทำธุรกิจทั้งหมดกี่ปีครับ
ตอนนี้แหละครับ2 ปีกว่าครับ
ไม่ได้เป็นเจ้าของบริษัทด้วย
ใช่เลยครับผมเป็นตัวแทนจำหน่ายของบริษัท The iCon Group หลักๆก็จะเป็นพวกสินค้าเกี่ยวกับพวกอาหารเสริม
ทำยอดขายประมาณกี่บาทครับ
200 กว่าล้านแล้วครับทั้งหมดนี้ที่ได้มาจากออนไลน์หมดเลยครับการเป็นตัวแทนขายของออนไลน์ไม่ได้เป็นลูกจ้างเขานะแต่เราเป็นเจ้าของธุรกิจในรูปแบบของพ่อค้าคนกลางโดยที่วันนี้เราไม่ต้องแบกรับความเสี่ยงเองทั้งหมดออนไลน์ก็เลยสร้างกำไรให้กับเราโดยที่เราไม่จำเป็นต้องเป็นเจ้าของแบรนด์ก็ได้ครับ
คุณพ่อคุณแม่เนี่ยเขามีลูก7คนเนาะสวยก็เป็นน้องสุดท้องคุณพ่อเสียแต่ยังเด็กแม่เนี่ยเย็บถุงทหารรายได้ก็ไม่ค่อยพอพี่ๆน้องๆหลายคนก็ไม่ได้เรียนบางคนก็เอามาเป็นยามพี่บางคนทำงานในโรงงานทำงานรับจ้างโตมาสภาพแวดล้อมแบบเนี้ยพูดได้เลยติดลบเลยดีกว่าเราเลยเกิดไอเดียเลยโลกออนไลน์มันมีคนเล่นเยอะมากพอเรายิ่งศึกษาค่ะคนไทยเนี่ยเล่น Facebook ไม่ต่ำกว่า50ล้านคนต่อวันหูยตลาดใหญ่มากหาโรงเรียนเรียนจนสวยมาเจอ The Icon Group เป็นโรงเรียนสอนทำออนไลน์ความรู้ก็เป็นต้นทุนชนิดหนึ่งคนไม่มีก็สามารถมีได้ร้านก็เริ่มขายดีขึ้นปรับหน้าเพจใหม่เริ่มยิง ad เป็นเริ่มมียอดขายสูงขึ้นที่สำคัญเราไม่ต้องไปลงทุนเราไม่ต้องไปเป็นเจ้าของกิจการใหญ่ๆเราก็สามารถสร้างยอดขายมหาศาลได้มาเอาความรู้แล้วก็เอาไปขายเริ่มมียอดที่มากขึ้นมียอดขายเฉลี่ยเดือนหนึ่งไม่ต่ำกว่า 50,000 ถึง 100,000 ชิ้น2 ปีพลิกชีวิตเลยค่ะ
อายุเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้อายุ 36 ปีแล้วค่ะ
สร้างยอดขายแล้วครับจากการขายของออนไลน์
126 ล้านค่ะ
ใช้เวลากี่ปี
2 ปีกับอีก 2 เดือนค่ะ บางคนเนี่ยเข้ามาเอาความรู้ไปใช้ต่อยอดเพื่อพัฒนาตัวเขาธุรกิจเขาหลายคนไม่มีสินค้าก็เลยมาขายสินค้าเดียวกับที่เราขายทำให้เรามียอดขายที่มากขึ้น ปัจจุบันมีมากกว่า 8,000 คนแล้วค่ะ
เป็นคนราชบุรีอยู่อำเภอดำเนินสะดวกพ่อกับแม่เลิกกันตั้งแต่ปัน8 ขวบมีแม่แค่คนเดียวดูแลปันมาแม่เป็นคนรับใช้ซึ่งมีรายได้น้อยมากปันเรียนโรงเรียนวัดตอนเด็กๆเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองขาดไม่มีเหมือนกับคนอื่นคนอื่นเนี่ยเขาก็จะมีพ่อมีแม่เวลาเรียนเราก็ไม่ได้มีหนังสือเรียนไม่ได้มีเสื้อผ้าเรียนขอจากรุ่นพี่จากญาติเราก็อยากมีชีวิตที่ดีเหมือนกับคนอื่น วันนั้นเนี่ยที่เราเข้ามาใน The Icon เนี่ยคือเราเห็นในเรื่องของความพร้อมในทุกๆด้านไม่ว่าจะเป็นการเรียนการสอนออนไลน์และออฟไลน์เริ่มเปิดใจเริ่มเข้ามาเรียนรู้เราเลือกเกิดไม่ได้แต่เราเลือกที่จะมีชีวิตที่ดีได้ ก้าวข้ามขีดจำกัดทั้งหมดที่คนอื่นบอกไม่ได้แต่เราบอกว่าเราทำได้เข้ามาศึกษาเรียนรู้แล้วลงมือทำแต่วันแรกอะที่หลายๆคนจะบอกว่ายากเพราะว่าอะไรเรายังไม่ได้มีความรู้เรายังไม่มีความเข้าใจเราก็เลยรู้สึกยากแต่พอเราเข้ามาเรียนอะค่ะจะรู้เลยว่ามันเป็นอาชีพอาชีพหนึ่งอะค่ะทุกคนซื้อของออนไลน์เปลี่ยนวิธีการตามโลกปรับตัวแล้วเรียนรู้กับมันแล้วทำให้มันเกิดเป็นมูลค่ากับเราเท่านั้นเองมันเป็นตัวแทนจำหน่ายของบริษัท The Icon Group ซึ่งเราขายของผ่านออนไลน์ขายในหมวดของสุขภาพและความงามค่ะปัจจุบันค่ะยอดขายทั้งหมด338 ล้านค่ะ
338 ล้านภายในเวลากี่ปีครับ
2 ปีกว่าๆค่ะ